เฮ้ยอร่อย
อร่อยใช่ไหม
มันไม่เปรี้ยว มันคืออีสานมันคือบ้านผมอ่ะเขากินกันอย่างเงี้ยแต่ว่าที่มันต่างจากอีสานคือตัวปลาร้า
<laughs> ใช่ฮะ
มันไม่มีกลิ่นคาวแล้ว
ใช่ฮะ
ใช
มันหอม
่ ค่ะ
ปลาร้าเหรอต้มเองใช่ฮะใช่
ปลาร้านี้ ก็สูตรของร้านเอง พูดถึงอาหารอีสานนะครับอยู่ที่ไหนก็ขายได้นะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อีกหนึ่งร้านอาหารอีสานที่เกิดจากความชอบในการกินอาหารอีสานของเจ้าของร้านโดยเฉพาะนะครับและเขาต้องการยกระดับอาหารอีสานด้วยการนำเมนูต่างๆมาทำเป็นแบบอาหารอีสานฟิวชั่นเราอยู่กันที่นี่ครับร้านตำจู๋จี๋ในปั๊มปตท.ศรีนครินทร์ร่มเกล้าครับ และตอนนี้ครับคุณผู้ชมผมก็อยู่กับเจ้าของร้านตำจู๋จี๋นะครับพี่ฝนและพี่ปอนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องอา
เป็นอีกหนึ่งธุรกิจร้านอาหาร
ค่ะ
ใช่
ที่ทำขึ้นมา ก่อนหน้านี้สามสีรีวิวอาจจะเคยคุ้นหน้าคุ้นตาพี่ฝนพี่ปอนไปแล้ว
อืม
ค่ะ
ก่อนนี้มีร้านอะไรบ้างนะฮะ
ตอนก่อนหน้านี้มีร้านเตี๋ยวตุ๋นขุนพลค่ะไก่ทอดเดชา
เตี๋ยวตุ๋นขุนพลแล้วก็ไก่ทอดเดชาที่ไปคุยกับพี่ปอนวันนั้น
อืม ใช่แล้ว
นะฮะนี่เป็นอีกหนึ่งร้านอาหารที่เกิดจากความตั้งใจจากความชอบของพี่ทั้งสองคนที่ชอบกินอาหารอีสานมาก
ค่ะ ค่ะใช่
ใช่
ๆซึ่งจากความชอบตรงนั้นแหละคุณผู้ชมก็เลยกลายมาเป็นร้านตำจู๋จี๋ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้
ใช่แล้ว
นี่เป็นร้านอาหารฟิวชั่นที่อยู่ในปั๊มปตท.ศรีนครินทร์ร่มเกล้า
ใช่ค่ะ
นะฮะทำไมถึงเลือกที่จะเอาอาหารอีสานหยิบขึ้นมาเป็นแบบแนวฟิวชั่น
ใช่ฮะ
ค่ะเพราะว่าอย่างถ้าสมมติว่าด้วยทำเลย่านนี้นะคะก็อาจจะแบบเหมือนอาหารอีสานจ๋าหรือน้ำปลาร้านัวๆมากอาจจะไม่ได้ด้วยทำเลหรือคนที่อยู่ที่นี่เราก็เลยmix
ครับ อืม
and match ว่าเป็นฟิวชั่นที่คนทุกกลุ่มอะค่ะสามารถเข้ามาทาน
ครับ
ทานได้
ได้ซึ่งจากลูกค้าที่ผ่านมาคนที่มาทานในร้านเนี่ยก็มีทุกกลุ่มทั้งคนทำงาน
อือหือ
Family ครอบครัวเด็กตัวเล็กๆเพราะว่าเรามีแยกกลุ่มออกมาเป็น
ฮะ
ใช่
อาหารสำหรับเด็กด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็สามารถได้ทานได้ทุกกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับซึ่งจากความชอบมาสู่การยกระดับอาหารอีสานขึ้นมาให้มันฟิวชั่นมากขึ้นแล้วที่เห็นเรียงรายอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมเขาไม่ได้ไปแบบไปจ้างเชฟหรือว่าซื้อสูตรอะไรมาจากไหน
ค่ะ
อือหือ
เห็นว่าดีไซน์คิดสูตรกันเองเลยตลอดแบบหลายเดือนที่ผ่านมาก่อนจะเปิดร้านพอพูดถึงการยกระดับอาหารอีสานขึ้นมาเป็นฟิวชั่นให้แนะนำเมนูของร้านเราหน่อยดีกว่านะครับว่ามันฟิวชั่นยังไงมีอะไรเด็ดๆบ้างฮะ
ใช่ ใช่ อืม เด็ดๆเลยที่ต้องสั่งเลยอย่างเงี้ยก็คือเป็นตำจู๋จี๋มันก็คือเป็นอารมณ์ประมาณตำถาดมันจะเป็นการผสมผสานระหว่างหอยแครงกับไส้กรอกมันจะมีกิมมิคความน่ารักน่ารักให้มันเป็นเอกลักษณ์ของร้านเรา
นี่นะฮะนี่นะฮะ
คือคอนเซปต์เราจูจีอะค่ะจูจี
ตำจูจีจูจี
อ๋อ
มันก็คือเหมือนเอาหอยแครงกับไส้กรอกมาจูจีกันในถาดนี้
เราก็เลือกคู่เข้ามาว่าจะให้ใครมาจูจี
อะไรอย่างงี้ ใช่ ใช
อ่าฮ
ใคร
่
ะ
อันนี้คือตำจู๋จี๋ซึ่งก็เอาตำถาดนั่นแหละเอาง่ายๆแต่ว่ามัน
ใช่อารมณ์ตำถาด
ก็แล้วแต่ร้านเนาะว่าจะอัดเครื่องอะไรลงไปนะฮะเป็น
ใช่ ใช่
ค่ะ
แบบความฟิวชั่นความแบบแล้วแต่เอกลักษณ์ของแต่ละร้านนะครับซึ่งที่
ใช่ฮะ
ค่ะ
นี่เลือกเป็นแบบไส้กรอกกับ หอยแครง
หอยแครง
ใช่ค่ะ
ซึ่งหอยเราก็จะมีความสดอย่างที่บอกว่าอย่างหอยเงี้ยเราก็จะมาจากสุราษฎร์เนาะซึ่งมันเป็นแบบว่าอาหารซีฟู้ดตรงนั้นมันจะมีความสดแล้วก็ใหญ่อะไรเงี้ยส่วนหมูยอก็จะเป็นหมูยออุบลขึ้นชื่อเพราะว่าอยากให้ลูกค้าแบบว่าได้กินสิ่งที่ดี
เฮ้ยอร่อย
อร่อยใช่ไหม
มันไม่เปรี้ยว มันคื
<laughs>
ออีสานมันคือบ้านผมอ่ะเขากินกันอย่างเงี้ยแต่ว่าที่มันต่างจากอีสานคือตัวปลาร้า
ใช่ฮะ
มันไม่มีกลิ่นคาวแล้ว
ใช่ฮะ
ใช
มันห่อม
ค่ะ
ปลาร้านี้
ปลาร้าเรา
ก็สูตรของร้านเอง
ต้มเองใช่ฮะใช่ก็คือต้มเองเพราะว่าเราไม่ต้องการให้มันมีความ
มีกลิ่น
มีกลิ่นเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบพอมันมีกลิ่นแรงนะคนเขาจะค่อนข้างซีเรียสเราก็เลยจะซีเรียสเรื่องการกลิ่น
อ่ะหลายอย่างอยู่ในนี้ก็เลือก mix and match ได้เลยว่าอยากที่จะ
แบบไหน
ได้รับรสสัมผัสแบบไหนตอนแบบเขาทำงานอยู่ในป่า
ค่ะ
ส้มตำดีจากส้มตำครับคุณผู้ชมครับมาที่เมนูอื่นๆกันบ้างดีกว่านะครับ คือเอาที่ผมรู้สึกว่ามันแตกต่างก่อนแตกต่างในที่นี้คือหากินค่อนข้างยากในร้านอาหาร
อือฮึ
นี่
เมี่ยงปลาทูใช่ไหม
เมี่ยงปลาทู เบสต่างๆผักขนมจีนก็คือรสชาติปลาทูก็ผมว่ามันจะธรรมชาติทั่วไปแหละ
ใช่ ใช่
มันต้องเด็ดที่น้ำจิ้ม
ค่ะ ใช
น้ำจิ้มจะมีควา
ดังนั้นขออนุญาตแบบ
่
มแซ่บ
ชิมน้ำจิ้มนะเพราะว่าเขา
ได้เลย
represent มากนะครับว่าทำเอง
<laughs> ทำเองค่ะ
ก็จะมีความแซ่บ
มันจะแซ่บ
พอเคี้ยวแล้วมันมี texture
ใช่ค่ะ
เขาไม่ได้มีแค่พริกกับกระเทียมนะคุณผู้ชม
<laughs> มีถั่ว
จริง
ถั่วแล้วก็พริกสดใช่ไหม
ใช่ค่ะพริกสด
ใช่แล้วพอมันเป็นพริกสดแล้วมันหอม
ใช่มีความหอม
ใช่ค่ะ
แล้วก็
พริกขี้หนูสวน
มีความแบบปรุงแบบเปรี้ยวหวานเค็มแบบกลมกล่อมกำลังแบบลงตัวนะฮะไม่ได้มีอะไรที่มันโดดไปกว่ากันพูดถึงปลาทูแอบเห็นอยู่ข้างหน้านี้ขออนุญาตหยิบมาเลยนะฮะ
ใช่ค่ะกำลังลงตัว
อันนี้ก็เป็นเมนูขายดีของร้าน
นี่คือ
ข้าวคลุกน้ำพริกปลาทูใช่
ข้าวคลุกน้ำพริกปลาทู ว้าวก็คือคลุกมาให้เรียบร้อย
ใช่ค่ะใช่
คลุกน้ำพริกมาให้เรียบร้อยแล้วก็มีน้ำพริกกะปิมาให้ด้วยคือเราอาจจะเคยเห็นร้านขายน้ำพริกอะแล้วเขาก็ขายข้าวด้วยแล้วก็เอาตักน้ำพริกมาแล้วคลุกๆแต่นี้ไม่ใช่อ่ะอันนี้คือเขาต้องเอาน่าจะเอาไปผัดกับข้าวด้วย
อ่าฮะ ใช่ฮะ ปลาทูแกะใช่ผัด
ใช่ค่ะ
ผัด
มาดูจากตัวมะเขือตรงนี้คือเขาสุกไปแล้วดังนั้น เป็นการเอาน้ำพริกกะปิลงไปผัดกับข้าว
ใช่ฮะ
ดังนั้นพอมันโดนความร้อนอ่ะไอตัวรสชาติของน้ำพริกกะปิมันก็ซึมเข้าไปในข้าวมากกว่าการคลุก
ใช่ คลุกทั่วไปใช่ฮะ
แล้วมันหอมแล้วมันอร่อยมากคือแล้วมันรสชาติพอดีแน่นอนด้วยความเป็นร้านส้มตำร้านอาหารอีสานคุณผู้ชมเรื่องของท็อปปิ้งต่างๆมันก็ต้องมีที่จะต้องมากินคู่กับส้มตำแซ่บๆนะ
หอม
คอหมูย่างไก่ทอดที่นี่ก็ให้ความสำคัญเหมือนกัน
ใช่ แล้วก็ทานคู่กับน้ำจิ้มที่เป็นน้ำจิ้มแจ่วอย่างเงี้ยมันก็จะ ทำให้หมูมันมีความโดดเด่นขึ้นมา
น้ำจิ้มแจ่วก็ไม่เปรี้ยวโดด
ใช่ส่วนนี้ไก่ทอดจูจีก็เป็นสูตรของเราเองก็คือจะมีความกรอบ
มา
ทานด้วยหอมเจียว
มันต้องมีจริงๆนะพี่ปอนเนาะ
ใช่เพราะว่าไก่ทอดกับส้มตำเนี่ยมันจะเข้ากันมาก
ส้มตำกับไก่ทอดเนี่ยนะ
ถ้าทานร้อนๆนี่จะเลิศมาก
ครับ
จะเลิศแนะนำเมนูนี้ต้องสั่งเป็นอีกเมนูขายดีของร้านเรา
เนาะมันกรอบ
ไก่ทอดอร่อยมากเด็กๆน่าจะชอบมากนะเมนูนี้
ใช่
ใช่ค่ะใช่ใช่
นะครับ ส่วนถ้าแบบความแซ่บมันยังไม่พอก็คือนี่อ่ะอันนี้ก็ต
ตำ
ทำข้าวโพ
ำข้าวโพด
ข้าวโพด
ด
ไข่เค็มก็แบบสำหรับ
ขายดี
น้องๆเด็กๆก็กินได้นะฮะ
ใช่ แล้วก็ยำจูจีก็คือเป็นยำไส้กรอกกับหอยแครง
ใช่
อันนี้ก็เป็นเมนู signature ที่ต้องทาน
คนไม่กินเผ็ดน่าจะชอบ
ใช่ฮะ
จริงๆเราปรับได้ค่ะถ้าสมมติว่าบางคนแบบชอบเผ็ด
อยากได้รสชาติ
ชอบเผ็ด
มากๆ
ก็
แบบไหน
ก็บอกได้เลย
คือสั่งแม่ครัวได้เลยเพราะว่าเราตำสดใหม่อะ เราไม่ได้เป็นน้ำยำสำเร็จรูปอะคือเรา
ค่ะ
อ๋อครับ
ตำจานต่อจานอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ยำก็จะมีความเปรี้ยวมากขึ้นกว่าตัวส้มตำกว่าตัวน้ำจิ้มแจ่วเพราะว่าเขาต้องการความแซ่บ
ส้มตำใช่ฮะใช่ฮะ ยำคือต้องจัดจ้าน
ยำมันต้องได้มันต้องแบบเปรี้ยวเค็มหวานมันละมุนกลมกล่อมอ่ะมันแบบไม่ใช่มีอะไรโดดไปอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับสดๆร้อนๆก็มี
ใช่ฮะ
ใช่
ใช่
ใน
ค่ะ
สดๆก็จะเป็นหม้อไฟ
ส่วนนี้ นี่คืออะไรครับพี่ปอน
อันนี้จะเป็นหม้อไฟต้มแซ่บกระดูกอ่อนฮะอันนี้
ค่ะ
นี่ตักโชว์เลย
ก็เป็นเมนูขายดีเหมือนกัน่
ใช
เนี่ยนี่
นี่ก็จะมีความแซ่บ
คนตักให้อำกลัวได้น้อยโหนี่กินกับข้าวเนาะ
ใช่
เฮ้ยอร่อย ไม่อยากไปอีกหม้อแล้วเนี่ย
<laughs>
หม้อนี้ก็อร่อยค่ะเป็นเมนูขายดีเหมือนกัน
ส่วนนี้คือ
จูจีมาม่าหม้อเดือด
ใช่
มาม่า
ค่ะ
ก็จะเป็นมาม่าต้มยำ
น้ำซุปอะค่ะเป็นสูตรของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่น้ำซุป
ฮะ
บางทีคนอาจจะเห็นว่าแบบเขาเรียกมาม่าอย่างเงี้ยมันจะเห็นได้โดยทั่วไปนะแต่ความแตกต่างมันก็คือน้ำซุปซึ่งของเราอ่ะจะทำน้ำซุปขึ้นมาเองอะค่ะแล้วก็เพิ่มเรื่องของรสชาติพริกมะนาวอะไรอย่าง
ใช่
ครับ
เงี้ยค่ะเพื่อให้มันมีความแบบมีความแซ่บมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะรสชาตินัวมากขึ้นอย่างหมูเด้งเนี่ยเราก็มีการผสมผสาน
ฮะ
ใช่
เขาเรียกอะไรรสชาติให้มันถึงเครื่องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ซีฟู้ดสดมากคือถ้ามีส่วนประกอบของซีฟู้ดอะสำคัญสุดเลยก็คือมันต้องสดตำจูจีตั้งอยู่พิกัดอะไรยังไงตรงไหนช่องทางออนไลน์สั่งจองโต๊ะอะไรยังไงเดี๋ยวเชิญได้เลยครับ
ตำจูจีอยู่ในปั๊มปตทศรีนครินทร์ร่มเกล้าขาเข้าเมืองนะคะหรือว่าก็คือโทรมาได้ที่ 061-414-5059 หรือเข้าไปในเพจก็ได้ฮะตำจูจีศรีนครินทร์ร่มเกล้า
ครับ
ค่ะ
ก็คือจะมีข้อมูลบอกไว้หมดแล้ว
ขออนุญาตฝากเพิ่มว่าจริงๆ นอกจากเมนูคาวเหล่านี้นะคะ
ครับ
เรายังมีของหวานด้วยมีไอศครีมทรงเครื่องนะคะแล้วมีเครื่องเยอะมาก
ใช่
พอทานของคาวเสร็จก็สามารถทานของหวานได้เลยแล้ว
ของหวานได้
ครับ
ก็เดี๋ยวจะมีพวกเดลิเวอรี่เร็วๆนี้นะคะ
มีแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นคุณผู้ชมคือเมนูในเล่มทั้งเล่มที่เอามาก็คือเยอะมากเหมือนร้านเปิดมาเป็น10
ใช่ฮะ เยอะมาก
ปีแล้วคุณผู้ชมเมนูเยอะมากจริงๆนะครับและแน่นอนสามสีรีวิวมาเยือนแบบนี้แล้วคุณผู้ชมไม่ต้องคิดหนักหรือลำบากใจในการที่จะเดินเข้ามาเลยเพราะว่าเรากล้าการันตีจริงๆว่าร้านนี้อร่อยนะครับมอบสติกเกอร์นี้ให้ติดหน้าร้านเลย
<laughs> เยอะจริงๆอือหือ ว้
ค่ะ
นะครับ
ขอบคุณค่
าว
ตำจูจีครั
ขอ
ะ
บ
บคุณนะคะขอบคุณฮะ
พี่ปอน